สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาซ้ำเก่าค่ะ มาซ้ำเก่าแล้วก็สิเลยไปอีกหน่อยหนึ่งอยู่มื้อนี้ เมื่อวานนี่ออกมาค่ำโพดค่ะพี่น้อง ค่ำโพดเอาบ่เบิด แล้วมื้อนี้เลยสิมาเลาะเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ไปค่ะ ตามมานำกันค่ะ นี่ นำหมู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งดู เอาหมดละไปเนาะค่ะเนาะ เห็ดอันเผิ้งเนยเด้อค่ะ รอนี่จูลี่พามาเก็บเมื่อวานนี่ จูลี่ก็เลยสิมาส่องเบิ่งอีก แล้วก็สิพาเลยไปอีกหม่องใหม่ นั่นขึ้นอีกแล้วค่ะ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง หม่องเก่าค่ะ หม่องเก่า นี่ เมื่อวานนี่จูลี่เอาไปต้มไว้ค่ะพี่น้อง ต้มไว้แล้วก็ลองเอาคนแจ่วจิ้ม แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ นี่ นั่น เฮ็ดมือเดียวเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่ก็สิตัดสิหยัง <laughs> ก็สิเบิ่งยากแน่อยู่ดอกค่ะ ก็สิเป็นตารำคาญตาอยู่ดอก มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่ง มื้อนี้ถือมีดมานำค่ะ เมื่อวานนี้ออกมาบ่ได้ถือมีดมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอามีดมานำ นี่ นี่ค่ะ ความงามค่ะพี่น้อง นี่ เอาเก็บก่อนยังค่อยตัดค่ะ หม่องเก่าค่ะ หม่องเก่านี่ ขึ้นอีกแล้ว บ่แม่นเบิ่งบ่ทั่วเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่เบิ่งทั่วอยู่เมื่อวานนี่ อันนี้มันขึ้นมาใหม่ค่ะ เบิ่งอันตัดขาเขาจักหน่อย นี่ ซุมนี้เด้ พอตัดบ่พี่น้อง ตัดขาเขาไว้จักหน่อยแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัดหลายๆ ค่ะ มันสิบ่เหลือให้กินค่ะ อุ้ย อุ้ย เอาเหี่ย เอาซะนะ นี่ กำลังงามค่ะพี่น้อง พวมงาม มีอีกบ่ เดี๋ยวเด้อค่ะ บ่ทันได้เห็นอีก เดี๋ยวไว้จูลี่เห็นแล้วสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ พ้ออีกกลุ่มหนึ่ง เอ้า ทรงสีเทาๆ ล่ะพี่น้อง ใส่ได้อยู่บ่เนาะบัดนี้ อันนี้ใส่ได้นี่ นี่แนวกิน นี่แนวกินแล้ว นั่นบ่เอา เอาไว้หั่นละ ดอกนี้ ดอกนี้พอใส่ได้อยู่ดอกค่ะ เบิ่งทรงนี่ เอา ตื่มกันไป หั่นพี่น้อง โอ้ย บ่แม่นฮอยเหยียบบ่นี่ ต้องแนมดีๆ ไปซะนะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งพุ้น รอนี่บ่ทันได้พ้ออีกดอกค่ะ คือสิเท่านี้ แต่ว่ามันก็สิเริ่มขึ้นอยู่ดอกค่ะ ไปหม่องใหม่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่วันนี้ หม่องนี้ก็ได้ โอ้ย บ่ทันเฒ่าค่ะ ใส่ได้อยู่ค่ะ นี่ โอ้โห งามอยู่ค่ะ งามอยู่พี่น้อง นี่ ใส่ได้อยู่ค่ะ ใส่ได้อยู่ ขาบ่ทันได้ถืกแมงกินค่ะ พุ้นพี่น้อง โอ้ เก็บ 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 โอ้ย ซุมนี้บานแล้วค่ะ ซุมนี้จนบานแล้วพี่น้อง อันนี้คือสิบ่เอา เดี๋ยวสิเอาดอกนี้ นี่ใส่ได้อยู่ อันนี้ก็สิใส่ได้อยู่ดอกนี่ เบิ่งทรงอะ โอ๊ย ขาพวมสิเป็นแมงค่ะ แต่ว่าโอเคอยู่ดอกค่ะ เบิ่งทรง ซุมนี้บานแล้ว นี่ก็ขาพวมสิเป็นแมง โอ้ย เสียงพระเอกลาวสตาร์ทเครื่องบินแล้วค่ะพี่น้อง จักพี่น้องสิได้ยินบ่บุเนาะ ลาวสตาร์ทเครื่องซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง ลาวคือสิบ่ได้บินดอก พุ้น <laughs> โอ้โห ดอกพุ้นโงยแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่บุเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเห็นบ่บุ ล้มจนโงยค่ะ โอ้ย เฒ่า มันเฒ่าจนโงย ใส่ได้อยู่เด้นี่ ซุมื้อนี้ก็ได้นี่ มันบานอยู่แต่แห้ง พุ้นพี่น้อง แดดสิส่องบ่บุค่ะ จูลี่บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บ่แม่นลาวสิบินบ่พี่น้อง คือเป็นเสียงเร่งเครื่อง บ่แม่นลาวเร่งเครื่องสตาร์ทชาร์จแบตเตอรี่ลาวซื่อๆ แบตเตอรี่ลาวซื่อๆ ขา อันนี้ขาเป็นแมงค่ะ เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่สิเก็บซะก่อน แล้วจั่งค่อยสิตัดเทื่อเดียวเด้อค่ะเด้อ นี่ เดี๋ยวมันสิโดนโพดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเก็บรวมๆ รวมๆ ไว้แล้ว เฮามานั่งตัดกันค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้แมงค่ะ นี่แมงใส่บ่ได้ เอ้า ปล่อยให้เขาถิ่ม ปล่อยให้เขาเกิด ถิ่มไว้นี่ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อ เดี๋ยวตอนเฮาตัดจั่งค่อยมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ว่าสิใช้ได้บ่ใช้ได้ เดี๋ยวเก็บไว้ซะก่อน เก็บกองไว้นำกันซะก่อน พู้นน่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ เสียดาย พู้นน่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย บานแล้ว ซุมมื้อนี้บานแล้วค่ะ โอ้ นี่คือสิใส่บ่ได้เบิ่งทรงค่ะ นี่ นี่ใส่บ่ได้แล้วเด้อค่ะ โอ้ แต่ดอกมันน่าสิใส่ ดอกมันน่าสิได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าขามันคือสิบ่ได้เบิ่งทรงอะ ได้บ่ล่ะ บ่ได้ค่ะ บ่ได้ บ่ได้ เอ้า บ่ได้ค่ะ เอ้า บ่ได้ก็บ่เอา อันนี้เด้ ได้บ่ ปุ้น โอ้ นี่ก็บ่ได้ค่ะ โอ้ย ซุมใหญ่ๆ นี่คือสิบ่ได้เบิ่งทรงค่ะ อันนี้ได้บ่น้อเนาะ โอ้ นี่คืออยู่ค่ะ อันนี้บ่ปานใดค่ะ บ่ปานใด นี่เด้ ปุ้น แนวฮอยกินไปเคิ่งหนึ่ง นี่ใส่ได้ ที่เหลือใส่ได้บ่น้อบัดนี้พี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย หัวก็สิสักพี่น้องเอ้ย ก้มลงเก็บ <laughs> หัวสักกุ้นนี่เฮ็ดได้เนาะบัดนี้ โอ้ย เหี่ย ซุมกองอยู่นั่น เก็บกองอยู่นั่น บ่ทันได้ไปตัดขาเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งก็สิเต็มตาอีกแล้วล่ะมื้อนี้ เอา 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 อันนี้ก็เละ ใส่ได้อยู่ค่ะ โอ้ย เอา เอา นี่ได้บ่น้อวันนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูค่ะ ใส่ได้บ่ โอ้ บานแล้วแม่ โอ้ เป็นคือทรงคือเฒ่าๆ นี่ล่ะ คือสิบ่เอาดอกนะ ดอกนี้ใส่ได้อยู่เบิ่งทรงอะ บ่ได้ บ่ได้ค่ะ โอ้ นั่นก็เฒ่าค่ะ นี่ก็บ่ได้ อ่ะ มา เดี๋ยวมาตัดซุมนี้ เอา อันนั้นอีกดอกหนึ่ง ดอกตุ่มๆ อยู่ค่ะ เอา นี่ อันนี้งามอยู่ค่ะ เลยไปนี่เด้ ได้บ่นี่ ได้บ่เนาะดอกนี้ เบิ่งทรง ได้อยู่ดอก โอ้ ได้อยู่ค่ะ ดอกนี้งามอยู่ค่ะ สดอยู่ แมงบ่ทันกิน โอ้ ผู้นี้ ซุมกองอยู่นั่นบ่ทันได้ไปเอาเด้อค่ะพี่น้อง พ้ออันใหม่ เอาอันใหม่ไปเรื่อยซะก่อน <laughs> จั่งค่อยโง่ไปตัดขาซุมหมู่นั่น โอ้ย อันนี้งามอยู่ค่ะ โอ้ย โอ้ อันนี้บ่ได้ อันนี้เป็นแมงค่ะ น้อยอยู่แต่แฮ่งเป็นแมง โอ้ อันนี้ก็ทรงคือแมง เบิ่งดู โอ้ แต่ขาใส่ได้อยู่ เอาใส่ตาซะนะ อันนี้เด้ นี่ได้บ่ นั่น เป็นแมงอยู่ค่ะ ดอกนี้เฒ่าเบิ่งทรงค่ะ นั่น เฒ่าแล้วอีหลี อ้าว บ่เอา มาเบิ่งอันนี้หนุ่มๆ น้อยๆ อยู่ โอ้ แดดสิส่องแน่อยู่เด้อค่ะ ใส่ได้บ่ เอา ส่วนโฮมดู นี่ นั่น เต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มตาอีกแล้วมื้อนี้ เบิ่งซุมนี่ เดี๋ยว ซุมนี่ใส่ตาก่อนค่ะ ซุมเก็บหว่างหนึ่งหั่นล่ะค่ะ นี่ เอ๊ะ อันนี้ใส่ได้บ่น้อนี่เนาะ อ้าว นั่น เอ๊ะ อันนี้ใส่ได้บ่น้อนี่เนาะ พี่น้องเนาะ เนี่ยขาแมงแล้วค่ะ โอ้ นี่บ่ได้ค่ะพี่น้อง เป็นแมงแล้ว นี่พอได้บ่น้อนี่เนาะ โอ้ย แมงแล้วค่ะ โอ้ย แมงแล้วพี่น้อง นั่นก็บ่ได้ค่ะ นี่ได้อยู่ค่ะ นี่งามอยู่ค่ะ ล้นตาแล้วค่ะ พู้นน่ะ ดอกนี้ก็เป็นสีแมงๆ ค่ะ เอา บ่เอา เดี๋ยวไว้ให้เขาเกิดอยู่รอนี่ละค่ะ มาเบิ่งดอกนี้ดูพี่น้อง ดอกนี้ใส่ได้อยู่บ่ นี่ ใส่ได้อยู่ค่ะ ดอกนี้ งามอยู่ค่ะ งามอยู่ นั่นพี่น้อง หล่นตาอีกแล้ว โอ้ย ผู้ใดอีกดงหนึ่ง โอ้โห ดงนี้คือสิใส่บ่ได้ค่ะ เบิ่งทรงอะ พู้นน่ะ บานเทอเลออยู่ค่ะ เห็นบ่บุเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกนี้ดู อันนี้ใส่ได้ โอ้โห พู้นนี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่บุเนาะค่ะเนาะ เป็นสีแดดๆ ค่ะ เป็นสีซองๆ นี่เป็นแมงกิน อุ้ย นั่น เบิ่งดงนี้ค่ะ เบิ่ง สิหมุนกล้องให้เบิ่งใหม่ค่ะ โอ้ ใส่ได้บ่เนาะนี่เนาะ ใส่ได้เป็นบางอันอยู่ดอกนี่ เบิ่งทรงอะ อุ้ย เบิ่งดูพี่น้อง อันนี้ ขาใหญ่ๆ โอ้ นี่ใส่ได้ ใส่ตา อันนี้เบิ่งเฒ่าแล้ว เบิ่งทรงค่ะ แต่ว่าได้อยู่นี่ ยังว่าเฒ่า เพราะว่าดอกมันนั่นๆ แล้วพุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นตามันบ่ ตามันตีแล้วค่ะ พุ้น ตาตีคักค่ะพี่น้อง ตาตี นี่ใส่ได้อยู่นี่ เบิ่งทรงนี่ โอ้ บ่เอาค่ะ เอ้า มุ่นซ้ำ ดอกนี้ก็ได้พี่น้อง มุ่น ได้บ่นี่ อันนั้นบ่ได้ สองดอกนี้พอได้อยู่ค่ะ นี่ก็ขาเป็นแมง อันบ่ได้ นี่ก็เป็นแมงค่ะ ดอกน้อยๆ นี่ได้บ่ พุ้น เป็นแมงแล้วเด้อค่ะเด้อ โอ้ จุ่มนี่คือสิบ่เอาค่ะ บ่ดีค่ะ จุ่มนี่ นี่ได้อยู่ค่ะ เบิ่งทรงอะ โอ้ย หล่นตายอีกละ ดงนี้มีใส่ได้บ่ค่ะ ดงนี้ สองดอกนี้ใส่ได้อยู่ เบิ่งทรงค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เลยไปพุ้นอีกก็หลายค่ะพี่น้อง สงสัยต้องได้เข้าบ้านแล้วออกมาใหม่เด้นี่ เบิ่งทรงอะ พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง เป็นพรืดอยู่ค่ะ โอ้ย เห็นบ่น้อบัดนี้ สงสัยย้านสิบ่เห็นดอก พุ้นพี่น้อง เป็นพรืดอยู่ค่ะ เป็นพรืดอยู่ พุ้นเลยไปพุ้นอีก โอ้ย ตาย ตาย นี่ก็ล้นแล้วค่ะ พอแล้ว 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 ทั้งพี้ก็เก็บบ่ทันได้หมดอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ทั้งนี้อะ พุ้น เอาบ่หมดค่ะ เอาบ่เบิด เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เข้าบ้านก่อนค่ะ คลิปนี้ก็ยาวเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวออกมาใหม่ ออกมาใหม่ ออกมาใหม่ อยู่หลังบ้านนึงดอกค่ะ เอาบ่เบิดค่ะพี่น้อง เอาบ่เบิด ล้นต้าก่อนค่ะ เข้าบ้านก่อน จั่งค่อยสิออกมาใหม่ค่ะ โอ้ย ยังมีอีกอยู่ค่ะ นำถ่องนำทาง ซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อ คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พุ้นน่ะพี่น้อง ล้นต้าแล้วค่ะ เอาบ่ไหวแล้ว ไปละค่ะ บ๊ายบาย